นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรอบวงเงิน สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐตามข้อกำหนดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยช่วยเหลือค่าครองชีพคนละ ห้าพัน บาท รวมทั้งสิ้น หกล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่ง คน อันประกอบไปด้วยกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และมาตรา สี่สิบ จำนวน ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบ คน โดยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต้องอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรี นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังให้กระทรวงแรงงานเร่งตรวจสอบยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือตามเป้าหมาย เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน รวมทั้งขอให้โอนเงินให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน สิบ จังหวัด ก่อนระยะเวลาที่กำหนดภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม เนื่องจากกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิดที่รุนแรง และได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติตามข้อกำหนดก่อนพื้นที่อื่นๆค่ะ